สวัสดีครับ อยู่กับผม Kaoyod Happy Shooting นะครับ วันนี้ผมก็มาฝึกยิงปืนนะครับ พี พี ซี Advance นะครับ อยู่ที่สนามบชสนะครับ อยู่ในสโมสรตำรวจ เป็นหลักสูตรยิงปืนพก เขามีการเปิดอบรมนะครับสำหรับพี่น้องตำรวจทุกท่านนะครับ มีใบเกียรติบัตรให้แล้วก็มีเหรียญให้นะครับมีตั้งแต่เหรียญของพิเศษ เหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็มี เกียรติบัตรให้นะครับสำหรับหลักสูตรนี้ครับชื่อว่าหลักสูตร พี พี ซี Advance นะครับ มีทั้งลูกโม่แล้วก็ Semi Auto นะครับ ใช้ศูนย์เปิด นะครับ ใช้ศูนย์เปิดเท่านั้นไม่มีการติด dot วันนี้ผมก็เลยมาซักซ้อมก่อนที่จะไปทำการฝึกอบรมนะครับ หลักสูตรนี้ พี พี ซี Advance ของกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนะครับ วันนี้ผมก็พร้อมแล้วไปติดตาม รับชมกันครับ Let's go <laughs> จะพามาดูอุปกรณ์การใช้ในการยิงปืนหลักสูตร พี พี ซี Advance นะครับ มีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งนะครับ แต่งตัวให้มิดชิดนะครับ มีแว่นตาหูฟังให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ปืนที่ใช้เป็นปืน วันนี้เป็นปืน semi auto นะครับ ศูนย์เปิดเท่านั้น หรือปืน iron sight จากนั้นก็มี magazine หมดสาม magazine นะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เข็มขัดแบบนี้ใส่รองเท้าผ้าใบเรียบร้อย ชุดก็ตามที่เหมาะสม ใส่หมวกก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแว่นตาหูฟังให้เรียบร้อยอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมตั้งเป้าครับ ตั้งสนามกัน ไปตั้งสนามมีทั้งหมดห้า stage ระยะเริ่มจากใกล้สุดก็ห้าหลาเจ็ดหลาสิบหลาสิบห้าหลา แล้วก็ยี่สิบสามหลานะครับ ผมก็จะตั้งเป้าไว้นะครับ เป็นเป้าหุ่นเงาคน แล้วก็เป้าวงรีไปด้านข้างกันเลย จะได้ไม่ต้องเดินมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยอ่ะระยะห้าหลาก่อนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตั้งกลวยไว้ ต่อไปห้าแล้วระยะหก เจ็ดตั้งกลวยไว้ แปด เก้า สิบ ตั้งกลวยไว้ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็ระยะท้ายยี่สิบสาม หก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามโดนครับ จะเป็นยังไง พร้อมยังสนามจัดเรียบร้อย stage ระยะสิบหลา มันต้องเป็น ภาวะแสงน้อย แต่ตอนนี้ บรรยากาศเราแสงน้อยไม่ได้ แล้วก็เลยต้องแสงเท่าที่มี นะครับไปดูกันยิงกัน มา test พร้อม test ที่หนึ่งที่ระยะยี่สิบสามหลาแปดนัดสามท่าหกสิบวินะครับ บรรจุกระสุนหกนัดสาม magazine นะปืนใส่ซอง condition two ลองดูครับ วันนี้มีโปร timer จับเวลาดูนะครับแต่ละ stage จะได้เท่าไหร่ดูครับแปดนัดผมจะยิงกี่วินาทีและจะ ได้กี่คะแนนหยุดตรวจอาวุธ เคลียร์ เรียบร้อยจัด ก่อนจัดท่าทาง กึ่งบรรจุ เก็บปืนใส่ซอง ตามเสียงสัญญาณ Pro Timer นะครับ สามท่านั่งทับส้นเท้าคุกเข่าสูงแล้วก็ยืน สาม magazine สิบหกนัด พร้อม ขัดอีก จบเคลียร์ ลายิงไปหกสิบเอ็ดวินาที หก หนึ่งจุดหกศูนย์อ่ะไปดูเป้ากัน นี่อยู่หมดนะ อยู่หมดครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด stage ต่อไป stage ที่สองระยะสิบห้าหลากระสุนทั้งหมดแปดนัดบรรจุใส่ magazine สอง magazine magazine ละสี่นัดแล้วก็บรรจุใส่ตัวปืนพร้อมยิงท่า low ready ตามเสียงสัญญาณ Pro Timer ไม่เกินสามวิครั้งละสองนัดสี่ครั้งเดี๋ยว เวลา หนึ่งจุด หกแปด เดี๋ยว reload สองจุดศูนย์สอง เดี๋ยว สองสามหก เดี๋ยว เคลียร์ สองสามหก จบไป stage ที่สองไปดู เป้ากันเป็นไงมีนัดหนึ่งลั่นไปเร็วๆไม่รู้หลุดหรือเปล่าฮะหลุด จริงด้วย นี่นะครับ ยิงเร็วไปหน่อย เออเห็นไหมเลี้ยวเลี้ยวไปเลยหลุดก็หลุด นะครับซ้อมก่อนไปยิงจริงต่อไป stage ที่สามระยะสิบหลาภาวะแสงน้อยบรรจุกระสุนใส่ magazine แม็กละห้านัดสองแม็กทั้งหมดสิบนัดเวลาสิบห้าวินาที ถ้า low ready ยิงเสร็จ reload แล้วยิงต่อให้ครบสิบนัด ทั้งหมดสิบสามวินาทีโอ้ทำมือจับนะครับดูได้ไหมพร้อมครับ ถ้า ปืนบรรจุ mission one ถ้า low ready เรียบร้อย เวลา เคลียร์ เวลาเก้าศูนย์เก้าไม่น่าพลาด อยู่หมด stage ต่อไปนะครับขยับไปที่ระยะระยะเจ็ดหลานะยิงเป้าวงรีนะครับเดี๋ยวขยับมาที่เป้าวงรีก่อน สิบสองนัด สิบห้าวินาที จุกกระสุนใส่ซอง magazine ซองละ หกนัดสองซองสิบห้าวิระยะเจ็ดหลา condition two เก็บปืนเข้าซองพร้อมไหมครับพร้อม เริ่ม โอเค เคลียร์ยิงไป สิบสอง จุดแปดศูนย์ อยู่หมด นี่ครับ เห็นไหม นี่ สิบสองศูนย์แปด สิบสอง นัด ไปนะครับเป็น stage ที่ ห้า stage สุดท้ายยิงมือเดียว สิบสอง นัด ข้างละหกนัด Condition ทู เก็บปืนใส่ซอง สิบสาม วินาที เคลื่อนที่จากเจ็ดไปห้ายิงมือข้างถนัดหกนัด reload ข้างไม่ถนัดอีกหกนัด สิบสาม วิเดี๋ยวดิ เรียบร้อย เคลียร์ เวลาสิบศูนย์เก้า สิบศูนย์เก้าโอเคครับ ตรวจเป้าเป้าคนนะครับนี่หลุดมาหนึ่ง ที่เหลืออยู่หมดเป้าหัวครบสิบสองนัดคะแนนที่ได้วันนี้ก็คือหกร้อยคะแนน ตัดออกไปห้าได้ห้าร้อยเก้าสิบห้าไม่ผ่านต้องเต็มเท่านั้นนะครับมาครับ เมื่อกี้ หลุดตรงนี้นะครับเร็วไปทีนี้นะครับผมก็จะทำการแก้ไขหลุดตรงไหนแก้ตรงนั้นจะได้ไม่เปลืองมากสิบห้าหลา ถ้าโรยดีสองนัดเนี่ยปั้งปั้งไม่เกินสามวิก็จะมาแก้ท่านี้นะครับ Condition หนึ่ง Low Ready เวลาหนึ่งเก้าหก พร้อมครับ เวลาสองศูนย์แปด สองนัดไหมสองนัด อ่ะต่อครับเอาให้จบเลยพร้อมครับ สองศูนย์ห้า เดี๋ยว เคลียร์ หนึ่งเก้าเก้า เห็นไหมเห็นไหมหนึ่งเก้าเก้ามา ดูกันอยู่หมดไหมแปดนัดหลุดตรงนี้ก็แก้ตรงนี้ครับจะได้ไม่เปลืองกระสุนมีน้อยอ่านับครับนับนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กูดไหมครับ Kaoyod Happy Shooting อ้าว ก็สรุปกันครับในการฝึกหลักสูตร พี พี ซี Advanced ปืนพกกึ่งอัตโนมัติศูนย์เปิดนะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการฝึกไปแล้วยิงไปเรียบร้อยหลักสูตรนี้ครับใช้กระสุนทั้งหมดหกสิบนัดมีอยู่ห้า stage หลักสูตร พี ซี Advanced นะครับใช้กระสุนทั้งหมดหกสิบนัดใช้เป้าเงาคนนี้แล้วก็เป้าวงรีสองแบบมีอยู่ห้า stage stage ที่หนึ่งก็คือเอ่อเริ่มนะครับอยู่ที่ระยะยี่สิบสามหลาใช้กระสุนทั้งหมดสิบแปดนัด ใช้สามท่ายิงคือท่านั่งทับส้นเท้านั่งเข่าสูงแล้วก็ยืนท่ายืนนะครับบรรจุกระสุนนะครับใช้แมกกาซีนทั้งหมดสามแม็กบรรจุใส่แมกกาซีนละหกนัดสามแม็กปีนี้เวลาก็คือหกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีเองต่อไป stage ที่สองนะครับเป็น stage ที่ต้องขยับไปข้างหน้าระยะนะครับก็คือสิบห้าหลาใช้กระสุนแปดนัดแมกกาซีนสองแมกกาซีนหรือสอง ซองกระสุนบรรจุใส่ซองละสี่นัดบรรจุเข้าตัวปืน condition หนึ่งถือปืนในท่าพร้อมยิงท่า low ready ฟังเสียงสัญญาณหรือคำสั่งครับหรือเป้าพลิกยิงทั้งหมดสี่ครั้งครั้งละสองนัดใช้เวลาไม่เกินสามวินาทีทั้งหมดสี่ครั้งนะครับใช้กระสุนรวมแล้วแปดนัดต่อไปนะครับ stage ที่สามขยับไปที่ระยะสิบหลาเป็น low light นะครับใช้กระสุนสิบนัดบรรจุใส่ซองกระสุนซองละห้า ซองละห้า สองซองก็เป็นสิบนัดทำการบรรจุพร้อมยิง condition หนึ่งแล้วก็ถือปืนในท่า low ready ฟังเสียงสัญญาณนะครับหรือเป้าพลิกมาก็ทำการยิงไปทั้งหมดสิบนัดเวลาสิบสามวินาทีต่อไปครับ stage ที่สี่ระยะเจ็ดหลานะครับยืนยืนยิงนะครับกระสุนบรรจุใช้กระสุนทั้งหมดสิบสองนัดนะครับบรรจุกระสุนใส่ซองกระสุนซองละหกนัดสองซองเสียบแมกกาซีนเข้าไปไม่ต้องขึ้นลำเก็บปืนเข้าซองได้รับเสียงสัญญาณชักปืนขึ้นมายิงที่เป้าวงรีนะครับเป้าวงรีเวลาที่ให้ก็คือไม่เกินสิบห้าวินาทีนั่นเองนะครับต่อไปเป็น stage สุดท้าย stage ที่ห้าใช้กระสุนสิบสองนัดเวลาสิบสามวินาทีนะครับบรรจุกระสุนใส่ซองกระสุนซองละหกนัดสองซองแล้วก็บรรจุเข้าตัวปืนใน condition สองเก็บปืนเข้าซองจากนั้นได้ยินเสียงสัญญาณเคลื่อนที่จากระยะเจ็ดไปที่ระยะห้าหลาทำการขึ้นลำยิงที่เป้าหุ่นคนมือเดียวมือข้างที่ถนัดหกนัดทำการ reload เปลี่ยนมือข้างไม่ถนัดยิงต่ออีกหกนัดเวลาสิบสามวินาทีจบหมดแค่นี้นะครับสรุปมีห้า stage วันนี้ผมยิงได้นี่ หลุดมานัดหนึ่งที่แขนนู่น นะครับไม่เต็ม ส่วนเป้าหัว นี่ครับไม่มีปัญหาอยู่หมด ตามเวลาเป๊ะต่อไปผมจะ มา พามายิง รูปแบบการยิงแบบไหนนะครับหรือหลักสูตรไหน ติดตามชมนะครับวันนี้ Kaoyod Happy Shooting จุงกะแมวบองโบโอนสวัสดีครับ